เที่ยวหอดูดาวภูมิภาคสงขลา แหล่งเรียนรู้ดาราศาสตร์แห่งภาคใต้ วันนี้ RAZR จะพาไปชมโปรเจคงานระดับประเทศ ณ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาสงขลา หรือที่เรียกสั้นๆว่า หอดูดาวภูมิภาคสงขลา ตั้งอยู่ที่ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ซึ่งก่อตั้งโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ที่นี่ถือเป็นหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนเต็มรูปแบบแห่งที่ 3 ของไทยค่ะ หอดูดาวแห่งนี้มีจุดเด่นคือ สามารถศึกษาวัตถุในซีกฟ้าใต้ได้ดีกว่าหอดูดาวในภูมิภาคอื่น และยังสามารถสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ในช่วงฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนได้อีกด้วย เพราะสภาพท้องฟ้าของภาคใต้ในเวลานั้น เอื้ออำนวยต่อการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์มากกว่าภูมิภาคอื่น ๆ โดยอาคารฉายดาว มีโดมฉายดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตร ติดตั้งเครื่องฉายดาวระบบ Full Dome Digital ความละเอียด 25 ล้านพิกเซล แบรนด์ Optoma ให้หอดูดาวภูมิภาคสงขลา ซึ่งให้บริการท้องฟ้าจำลอง และ 14 โซนนิทรรศการความรู้ดาราศาสตร์แบบมีปฏิสัมพันธ์ นี่เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่น่าไปสัมผัสมาก ๆ หากมีโอกาสได้ไปเยือนสงขลา อย่าลืมลิสต์หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาสงขลา ไว้เป็นอันดับต้น ๆ ในการไปเที่ยวชม รับรองว่าจะได้ความรู้และความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ RAZR พร้อมบริการทั้งก่อนและหลังการขาย ติดตั้งและฝึกอบรมสินค้า ลงลึกทุกการใช้งาน ครบทุกฟังก์ชัน เพื่อให้ลูกค้าใช้งานสินค้าได้แบบเต็มประสิทธิภาพ สนใจผลิตภัณฑ์ ติดต่อทางเพจ หรือตัวแทนจำหน่าย RAZR ทั่วประเทศได้เลยค่ะ